สวัสดีค่ะ พบกับน้องมายในช่วง Happy เวทีธรรมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมายจะมาพูดเรื่องพระรัตนตรัยค่ะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอย่างยิ่ง นี่คือสัจธรรมใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันนี้มีคนจำนวนมาก บูชาไม่ถูกต้อง จึงไม่เกิดมงคล และยังอาจถูกหลอกได้อีก เช่น การเข้าทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่ แห่บูชาต้นไม้ประหลาด บนบานเจ้าที่ ภูตผีปีศาจ สัตว์ประหลาดเหล่านี้เป็นต้น สำหรับพวกเราชาวพุทธนั้น สิ่งบูชาอันสูงสุดก็คือพระรัตนตรัย ซึ่งหมายถึงแก้วอันประเสริฐสามประการคือ หนึ่ง พระพุทธ สอง พระธรรม สาม พระสงฆ์ พระพุทธเจ้า คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แม้ว่าพระองค์จะดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ตาม แต่คำสอนของพระองค์ยังคงอยู่ตลอดไป พระองค์ทรงชี้ทางบรรเทาทุกข์ ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศก วิโยคภัย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระคุณสามประการคือ หนึ่ง พระปัญญาคุณ สอง พระวิสุทธิคุณ สาม พระมหากรุณาคุณ พระปัญญาคุณ พระองค์ทรงมีปัญญาตรัสรู้อริยสัจสี่ประการ ซึ่งเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ ทรงรู้แจ้ง รู้จริง รู้เจน รู้จบ จึงสามารถชี้ทางออก บอกทางถูก ปลูกทางดี หนีทางชั่ว ความมัวหมองจึงหมดไป พระวิสุทธิคุณ พระองค์ทรงมีความบริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง ปราศจากโลภะ โทสะ และโมหะ ทรงบริสุทธิ์ด้วยไตรสิกขา คือศีล ความปกติทางกาย สมาธิ ความตั้งมั่นแห่งจิต ปัญญา ความสว่างแห่งจิต พระมหากรุณาคุณ น้ำพระทัยที่กรุณาต่อสัตว์โลกนั้น จึงสละความเป็นพระจักรพรรดิ สละความสะดวกสบาย มานอนกลางดิน กินกลางทราย ประสงค์จะช่วยมวลมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์ ความเดือดร้อน เรียกว่าทรงมอบความรักเพื่อคนทั้งโลก มอบโชค เพื่อคนทั้งล่า มอบรอยยิ้ม ลบคราบน้ำตา มอบชีวา แก่คนทั้งปวง พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ใช้เวลาสอนถึง สี่สิบห้า ปี ได้คำสอนถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งในปัจจุบันนี้บรรจุอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก คือพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก เมื่อจะย่อคำสอนของพระองค์ที่เรียกว่าหัวใจพระพุทธศาสนา หรือโอวาทสามนั้น ก็คือ หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว สอง ทำแต่ความดี สาม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ พระสงฆ์คือผู้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ นำคำสอนมาสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม พระสงฆ์มีสองประเภทคือ หนึ่ง พระอริยสงฆ์ คือผู้บรรลุธรรม สอง สมมติสงฆ์ คือพระสงฆ์โดยสมมุติ ได้แก่ผู้ออกบวช ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ พระรัตนตรัยคือสิ่งบูชาอันสูงสุดของชาวพุทธ ซึ่งการบูชานี้มีอยู่สองประเภทคือ หนึ่ง อามิสบูชา คือบูชาด้วยสิ่งของ สอง ปฏิบัติบูชา คือบูชาด้วยการปฏิบัติ การบูชาด้วยการปฏิบัติ เป็นการบูชาที่ประเสริฐที่สุด เพราะผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เราจึงต้องประพฤติธรรมด้วยการทำบุญสามประการ ที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสาม หนึ่ง ทาน สอง ศีล สาม ภาวนา ทานคือการชำระความตระหนี่ เสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว ศีลคือการรักษากาย วาจา ให้เรียบร้อย ป้องกันไม่ให้เป็นคนโหดร้าย มือไว ใจเร็ว ขี้ปด หมดสติ ศีลส่งให้เราสูงด้วยคุณธรรม ศีลปรุงให้เราสวยด้วยกิริยามารยาท ศีลช่วยให้เรารอดจากเวรและภัย ภาวนาคือการสร้างบุญกุศลให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น ด้วยการสวดมนต์ ฟังเทศน์ และการเจริญกรรมฐาน เมื่อปฏิบัติเช่นนี้ ชื่อว่าปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยได้อย่างถูกต้อง ย่อมเกิดสิริมงคลแน่นอนค่ะ คุณพระพุทธ จุดปัญญา สว่างล้ำ คุณพระธรรม นำแนวทาง ห่างความชั่ว คุณพระสงฆ์ บ่งชี้ทาง หนีเมามัว ความสุขทั่ว จงมีกันทุกท่านเทอญ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ